สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ14 สิงหาคม 2565 ครับ6โมงเศษๆครับ6โมงเช้าเศษๆ2กลุ่มรับเงินพรุ่งนี้ครับวันที่15 สิงหาคมครับ มีกลุ่มใดบ้าง มาดูครับมาฟังครับ กลุ่มแรกครับอสม.ครับทั่วประเทศ แล้วก็อสส.ของกทมครับ15 สิงหาวันพรุ่งนี้รับค่าป่วยการ 1,000 บาท เสร็จแล้วก็มีหักชกสอสม244 บาทนะครับ และก็ใครไม่ค้างจ่ายก็หักเท่านั้นแหละ244 บาท คนที่เป็นสมาชิกชกสอสมครับโดนหัก244นะครับ และรายการค้างใครไม่ค้างหัก244รับเงินพรุ่งนี้ครับ15 สิงหา 1,000 หัก244ครับอสมอสสทั่วประเทศครับ กลุ่มที่2ครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุนะครับที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะมีเงินเข้า50 บาท100 บาทตามเกณฑ์ วงเงินนี้กดเงินสดได้ เก็บสะสมในบัตรได้นะครับ ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะได้เงินนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ทุกคนนะครับ ได้เฉพาะผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อายุครบ60 ปีก่อนเดือนมิถุนายน 2565 อันนี้จะได้ เพราะว่าเขาจ่ายเงินรอบของเดือนมิถุนายน เพราะฉะนั้นใครที่มีอายุ 60 ปีอยู่ก่อนเดือนมิถุนายน จะได้เงินนี้ เขาจ่ายเงินของเดือนมิถุนายน 65 นะครับ คนมีอายุ 60 ปีมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 60 ปีก่อนเดือนมิถุนายนได้ทุกคน 50 บาท 100 บาทตามเกณฑ์นะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่เพิ่งจะอายุครบ 60 ปีในเดือนมิถุนายนกรกฎาคมสิงหายังไม่ถึงรอบจ่ายครับจะยังไม่ได้รับนะครับ สวัสดีครับ